ดังเพราะปลอมชื่อถูกมองเป็นเงาเพชรา อาณาจักรริมน้ำแควเยาวเรศนิสากร หนีพ่อเศรษฐีมาเป็นนางงาม เยาวเรศนิสากรเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ชื่อจริงคือพวงเพ็ญแสงสว่างวัฒนะ บิดาเป็นนักการเมืองของจังหวัดและที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี ประมาณอดิเรกสาร รวมทั้งเจ้าของธุรกิจห้างแสงอรุณ ข้างโรงหนังควีนวังบูรพา ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ที่สุดแห่งแรกในย่านนั้น ก่อนมีห้างเซ็นทรัลคู่ชีวิตคือสมชายจันทวังโส ช่างภาพและประชาสัมพันธ์ในวงการบันเทิง มีบุตรธิดาสองคน คนน้องชื่อทัชพลจันทวังโส นักแสดงละครทีวีชุดของสามเสียน และละครพิเศษเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เรื่อง อัญชนกชนนีนี้รักเจ้า ของสุภลักษณ์ คนพี่ชื่อเพรดาจันทวังโส มีกิจการสอนดนตรีและเป็นนักแปลที่ประเทศเยอรมัน เยาวเรศได้รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งนางงามสบายทิพย์ งานแสดงสินค้าไทยณวังสลาลม โดยใช้ชื่อเยาวเรศนิสากร จบชั้นมัธยมปีที่หกจากโรงเรียนราชินีสามเสน เริ่มทำงานเป็นครูพิเศษสอนพิมพ์ดีด โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ พร้อมกับช่วยงานที่ห้างแสงอรุณในฐานะพนักงานธรรมดา กินเงินเดือนเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเมื่อรัฐเศรษฐภักดีผู้กำกับการแสดงได้พบพนักงานพวงเพ็ญ จึงชวนให้ลองเล่นหนัง ชอบทดลองทำสิ่งใหม่ ไม่หยุดนิ่ง เริ่มจากการเป็นเจ้าของและแม่ครัวร้านเบเกอรี่ไอศกรีมสูตรของเธอเอง ที่มีภัทราวดีศรีไตรรัตน์เป็นหนึ่งในบรรดาลูกค้าประจำของร้าน เปิดร้านขายต้นไม้ ร้านสเต็ก ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับพลังจิตใต้สำนึก แต่กลับประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องกับงานวิทยุ รายการต่างๆ เช่น คุยเฟื่องเรื่องดารา คุยเอาคุยเอากับเยาวเรศ และแรงใจจากเราเยาวเรศนิสากรเป็นต้น ด้วยน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์และความเป็นตัวเองตามธรรมชาติในการพูดคุยกับดาราและผู้ฟัง เมื่อหลายปีที่ผ่านมาควบคู่กับงานแสดงละครโทรทัศน์ของค่ายสังกัดตระกูลสังวลีบุตรเป็นส่วนใหญ่ ปัจจุบันเยาวเรศนิสากรมีอาณาจักรจังหวัดกาญจนบุรี ริมน้ำแคว ใช้ชีวิตบั้นปลายวัย แปดสิบ ซึ่งอาณาจักรริมแม่น้ำแคว สำหรับที่พักแห่งนี้อยู่ริมแม่น้ำแควอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี เรียกได้ว่าเป็นที่พักที่สวยงามมากๆ